วันที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 เวลา 15 นาฬิกา ที่ห้องประชุมอานนท์ กรมประมง นางฐิติพร หลาวประเสริฐ อธิบดีกรมประมง มอบหมายให้นายมานพ หนูสอน รองอธิบดีกรมประมง เป็นประธานในพิธีกล่าวปฏิญาณตนเพื่อเป็นข้าราชการที่ดี พร้อมมอบนโยบายการปฏิบัติราชการของกรมประมง และมอบประกาศนียบัตรแก่ข้าราชการบรรจุใหม่ที่ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตร การปฐมนิเทศและการสัมมนาร่วมกัน หลักสูตรต้นกล้าข้าราชการรุ่นที่ 6 ประจำปีงบประมาณ 2569 จำนวน 91 ราย โดยมีนายพลพิศิลป์ สุวรรณชัย ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการจัดการประมง นายศุภกิตติ์ ใสกระจ่าง เลขานุการกรม นายเดชา ปรัชญารัตน์ ผู้อำนวยการกองบริหารทรัพยากรบุคคล นายซุลกีฟลี ลติฟลีปุตรา ผู้อำนวยการกองตรวจสอบเรือประมง สินค้าสัตว์น้ำและปัจจัยการผลิต ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธี